สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาดูวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ได้เครื่องไปแล้วนะครับ ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ก็จะมีวิธีการ ที่ผมจะแนะนำ อยู่ประมาณ 2-3 วิธีนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คนที่ได้เครื่องไปแล้วนะครับ ก็ทดสอบเปิด ลำโพงนะครับ ใช้งานไปสักพักนะครับ แล้วค่อยเอามาชาร์จแบตนะครับ ไม่ต้องรีบชาร์จนะครับ ถ้าคนไหนที่เปิดติดนะ แต่ถ้าคนไหนที่เปิดไม่ติดนะครับ ให้ชาร์จแบตก่อนนะครับ ทีนี้ ในกล่องของลำโพงนะครับ ก็จะมีตัวสายชาร์จแบบนี้แถมมาให้ใช่ไหมครับ พอเราได้สายชาร์จลืมบอกไปนะครับ ในกล่องจะไม่มีหัวชาร์จแบบนี้แถมมาให้นะครับ ให้ลูกค้าใช้กับ หัวชาร์จของโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับ หัวชาร์จของโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับ เมื่อลูกค้าได้ไปนะครับ ก็แกะสายชาร์จออกใช่ไหมครับ แล้วก็เสียบอีกด้านไว้ที่หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วอีกด้านมาเสียบที่ลำโพงตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าชาร์จเข้านะครับ ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าชาร์จไม่เข้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สายชาร์จที่แถมมากับลำโพงนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ออกไปเลย แล้วให้เราเอาสายชาร์จของโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นหัวแบนนะครับ หัวเขาเรียกว่าหัว ไมโคร USB ตรงเนี้ย นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เอามาชาร์จแทนนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วก็มาเสียบตรงนี้ เวลาเสียบระวังนิดนึงนะครับ ให้มันถูกด้านนะครับ ถ้าไม่ถูกด้านห้ามดันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นแล้ว เนี่ยครับ ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ถ้าแบตเต็มนะครับ ไอตัวไฟสีแดงตัวนี้ก็จะดับไปนะครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ เราก็ ถอดออกได้เลยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ เปลี่ยนหัวก็แล้ว เปลี่ยนสายก็แล้วนะครับ เสียบเข้าไปไฟแดงก็ยังไม่ขึ้นนะครับ สังเกตดูครับ ให้เราเสียบชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่อง สังเกตดูไหมครับว่าจะมีไฟแดงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เลยครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือ ปิดเครื่องเปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จแล้ว นะครับ แต่ไฟยังไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ไฟก็ยังไม่ขึ้น อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะบางทีนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ยังเต็มอยู่นะครับ ยังเต็มอยู่ เพราะฉะนั้นแบตจะยังไม่รับไฟเข้ามานะครับ ให้เราใช้ไปสักพักนะครับ จนกว่าแบตใกล้ๆจะหมดนะครับ แล้วค่อยกลับมาชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าใครยังทำทั้ง 3 วิธีแล้วยังไม่ได้นะครับ ให้แกะเครื่องนะครับ ด้านหลังจะมี น็อตทั้งหมด 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 ให้ใช้ไขควงนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่พอจะ ใช้ไขควงแกะเครื่องได้นะครับสำหรับท่านผู้หญิงที่ทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแนะนำวิธีการเคลมให้นะครับ ท่านที่เป็นผู้ชายนะครับ ที่สามารถใช้ไขควงตัวนี้ได้นะครับ ก็แกะออกมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แกะได้เลยทางร้านอนุญาตให้แกะนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับ มันจะมีปลายแบตตรงนี้มันหลุดออกจากปลั๊กตัวนี้ ให้เราเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ดันเข้าไปให้แน่นตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ ตรงปลั๊กตรงนี้ ดันเข้าไปแล้วก็ลองชาร์จดูนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าทำทั้งหมดทุกวิธีแล้วยังไม่ได้นะครับ ให้ติดต่อ แอดมินผ่านช่องทางแชท เพื่อแจ้งเรื่องเคลมนะครับ ส่วนวิธีการเคลม เดี๋ยวแอดมินจะส่งวิธีการเคลมให้นะครับ ว่าทำขั้นตอนแบบไหนฟรีนะครับ สินค้าทุกตัวมีการรับประกันนะครับ ย้ำว่าฟรีครับ แต่ให้ติดต่อเข้าไปทางเพจแอดมินนะครับ เบื้องต้นให้แก้ไขตามที่บอกก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ได้จริงๆ ติดต่อเข้าไปที่เพจแอดมินนะครับ ขอบคุณครับ